ไอเดีย ของเล่นสำหรับเด็ก สิบเก้าถึงสามสิบหก เดือน ในช่วง สิบเก้าถึงสามสิบหก เดือน พ่อแม่ควรเน้นของเล่นให้เด็กได้เคลื่อนไหวอิสระ ได้เคลื่อนไหวหยิบจับสิ่งต่างๆ ได้เล่นอิสระตามจินตนาการ ให้เด็กได้สนุกสนานจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างเต็มที่
สาม สี่
พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูสามารถสอนการนับจำนวนที่เป็นรูปธรรม
แปด
แปด เก้า
สอดแทรกการเรียนรู้ผ่านการเล่น ด้วยการฝึกให้เด็กเรียนรู้ที่จะเก็บของเข้าที่หลังเล่นเสร็จ เป็นการเสริมสร้างระเบียบวินัยที่ดีให้กับเด็กในอนาคต